สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL ตอนนี้ก็ได้ขี่ไปรับอาจารย์หมอนะครับผม ออกจากบ้านมาแล้วครับผม ตี 5 46 นาที ไปรับลูกค้าประจำครับผม อยู่ดอนเมืองครับตอนนี้ ดอนเมืองจะมุ่งหน้าโรงพยาบาลรามา แล้วก็เลาะเหมือนเดิมครับผม วันนี้ไม่มีออเดอร์ต่างจังหวัดครับผม นี่ครับ นี่ เราก็จะจอดรอข้างหน้านี้ครับผม ถึงแล้วครับผม ใช้เวลาเดินทางเกือบ 1 ชั่วโมงครับผม เกือบ 1 ชั่วโมง ถ้าวันไหนแกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นัดล่วงหน้าจองล่วงหน้า <coughs> ได้ใช้รถชัวร์แน่นอนครับผม บรรยากาศต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างครับผม พื้นที่ไหน แจ้งรายละเอียดได้นะครับผม เย็นหน่อยๆ กรุงเทพ ใครอยู่จังหวัดไหน คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยก็จะมาโผล่ถนนตรงนี้ เนี่ยโอ้ย้อนแสงหน่อยนะครับผมโอ้ย้อนแสงครับ ย้อนแสงครับ ตึกใบหยกนะครับผม ที่เห็นตะงาสูงอยู่นะครับ นี่อยู่ถนนศรีอยุธยา ท้องฟ้าแจ่มใสครับ จะปีใหม่แล้ว เหลืออีกเดือนกว่าๆเองครับผม ครับ จะหมดปีแล้วครับ ปีปีหนึ่งไวน่าดูครับผม ปีปีหนึ่งไวน่าดู จะปีใหม่แล้วนะครับผม ท่านผู้ใช้แรงงานที่ใช้แรงงานอยู่กรุงเทพนะครับ จะเดินทางกลับต่างจังหวัดปีใหม่นี้หยุดยาว หยุดยาวครับผม จังหวัดไหนก็ได้ พร้อมลุยครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง พร้อมลุยครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับผม 0926143880 ครับ รับจองคิวงาน ใครที่จะเดินทางโดยรถโดยสารนะครับผม ปีใหม่นี้นะครับผม 3-4 คนเดินทางได้ครับผม สะดวกสบายครับผม ส่งตรงถึงหัวกระไดบ้าน ไม่ต้องต่อรถอีกครับผม รับถึงที่ส่งถึงที่ครับผม 0926143880 ชื่อนี้รับรองการันตีความปลอดภัยครับผม ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ <coughs> ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม โอ้ แดดแรงครับผม แสงตะเวนจ้า